รถพรีเมียมสามัญประจำบ้านหรูหรานั่งสบาย คันนี้แรงกว่าประหยัดกว่าจัดเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ผมดูแลให้ทุกอย่างแล้ว เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะด้วยนะครับ ถ้าคุณหารถสวยๆ ไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย TOYOTA VELLFIRE 2.5 HYBRID E-FOUR ปี 2016 คันนี้เลยนะครับ
Why would I throw in the towel? I just got in my bag. I don't make no mistakes. I'm coming for mine, and there ain't no one taking my place. Listen.
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยลูกค้าเอามา turn ที่โชว์รูมนะครับทางเราได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแถมไมล์แท้ 100%เลยนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะส่วนเจ้า Vellfire คันนี้สภาพจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุด 197 แรงม้าเลยนะครับถือว่าแรงมากๆเลยส่วนภายนอกจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นจากโลโก้เลยนะครับเป็นเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเขาเลยนะครับเป็นVellfire สีฟ้านี่คือเป็นสีไฮบริด สวยมากๆ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์คู่ แล้วก็ Daytime Running Light เป็น LED อย่างนี้เลย สวยมากๆ ล้อนะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ จากโรงงาน ไฟท้ายสวยมากๆเลย เป็น LED นะครับ2เส้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย บอกเลยว่า หล่อมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับ มาดูที่จุดแรกก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ประตูสไลด์ไฟฟ้า เพียงสัมผัสเบาๆนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังแท้สีครีม เบาะหนังเจาะรูนะครับ นั่งสบายมากๆเลย โอ้โถงกว้างขวาง แถมมีระบบ ISOFIX ด้วย ยึดเบาะคาร์ซีทได้สบายเลยทั้ง 4 ตัวเลย ก็หรูหราตามแบบฉบับ Vellfire เอาผ่านเลยนะครับเริ่มจากไฟ ambient light นะครับ ระบบแอร์มี 2 ตอน 3 ตอน แล้วก็หลังคาแก้ว panoramic ฟึบเป็นไงครับ โปร่งโล่ง เปิดได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอ 7 นิ้ว แล้วก็ mirror กับจอด้านหลัง จอด้านหลังอ่ะขนาดใหญ่นะครับ 10.2 นิ้ว เปิดแล้วก็พับได้เลย ส่วนข้างหน้านะครับก็คือเป็นพวงมาลัย multi มีสั่งงานด้วยเสียงได้ มี cruise control นะครับ ระบบเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CVT 6 speed หรูหราตามแบบฉบับ Vellfire และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรถสามัญประจำบ้านแท้ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ ภายในสบายใช่ไหมครับ เหมือนนั่งอยู่บ้านเลยใช่ไหมครับ และที่สำคัญนะครับ ราคารถป้ายแดงเนี่ยเกือบเกือบ 4 ล้าน ปัจจุบันนะครับผ่านมาเพียงไม่กี่ปี ราคาเหลือเพียง 1,598,000 เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ รถบ้านไมล์แท้ สภาพสวย ทักเข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับ ผมรอตอบอยู่นะครับ